อาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อาสาฬหะหมายถึงเดือนแปดตามปฏิทินจันทรคติ บูชาหมายถึงการยกย่องเลื่อมใสด้วยความบริสุทธิ์ใจ ดังนั้นอาสาฬหบูชาจึงหมายถึงการบูชาในเดือนแปดที่ชาวพุทธจะได้ระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เพราะวันนี้ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดในสมัยพุทธกาลมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสี่ประการได้แก่ หนึ่ง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสี สอง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงได้พระสาวกองค์แรกคือท่านโกธัญญะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรก สาม เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกคือพระอัญญาโกธัญญะภายหลังจากที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วก็ได้ทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์ทรงประทานการอุปสมบทยกขึ้นเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา สี่ เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบเป็นครั้งแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระพุทธองค์ก็ครบถ้วนบริบูรณ์คือมิใช่เพียงแค่ตรัสรู้ธรรมเพียงพระองค์เดียวอย่างพระปัจเจกพุทธเจ้า เข้าพรรษาหมายถึงพักฝน การเข้าพรรษาจึงนับเป็นช่วงที่พระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่จำวัดใดวัดหนึ่งตลอดช่วงระยะเวลาสามเดือน หากพระสงฆ์ต้องเดินทางก็มีบทบัญญัติพระวินัยระบุไว้ หากพระภิกษุเดินทางออกจากวัดไปแล้วต้องกลับมาภายในเจ็ดวัน เรียกว่าสัตตาหกรณียะ แต่ก็ปรากฏข้อยกเว้นที่ระบุไว้ อาทิเช่น ญาติโยมนิมนต์ไปทำบุญ ดูแลสหธรรมิกหรือผู้ร่วมบวช เช่น หาอาหาร รักษาพยาบาล เป็นต้น บิดามารดาและญาติเจ็บป่วย วิหารชำรุดต้องหาของมาซ่อมแซม หากไม่ปฏิบัติตาม จะถือว่าพระภิกษุรูปนั้นขาดพรรษา คืออยู่ไม่ครบช่วงระยะเวลาสามเดือน ถือว่าอาบัติหมายถึงกระทำความผิดทางวินัยของพระภิกษุ แต่ทั้งนี้ก็ยังมีข้อยกเว้นสำหรับการอยู่นอกวัด เช่น เกิดภัยธรรมชาติ ถูกรบกวนหรือลำบาก ถูกโจรผู้ร้ายปล้น ขาดแคลนอาหาร หรือไปเพื่อระงับเหตุต่างๆ หรือสามารถจำพรรษาในสถานที่บางแห่งได้ เช่น คอกสัตว์ หมู่เกวียน และเรือเป็นต้น ในช่วงเข้าพรรษานี้ ชาวพุทธมักจะเข้าวัดฟังธรรม ทำบุญ และถวายปัจจัยที่พระสงฆ์ต้องใช้ในช่วงจำพรรษา เช่น ผ้าอาบน้ำฝน ชุดสังฆทาน โดยเฉพาะเทียนพรรษา เพื่อจุดบูชาและปฏิบัติธรรม เกิดเป็นประเพณีที่ชาวบ้านจะร่วมใจกันหล่อเทียนเข้าพรรษา แล้วแกะสลักให้สวยงาม ก่อนจะแห่เทียนพรรษาที่หลายจังหวัดจัดเป็นขบวนใหญ่อย่างสวยงาม เพื่อถวายเทียนพรรษาให้แก่พระสงฆ์ได้ใช้ตลอดพรรษาต่อไป